สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกมเอ่อ <laughs> ที่จริงผมก็ไม่ค่อยได้อยากจะเล่นเท่าไหร่หรอกแต่แบบเออพอเห็นผ่านๆนะเขาเปิดให้โหลดก็เลยนี่จะลองเล่นมาดูผมก็กลัวกลัวอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเล่นเกมที่แบบเหมือนคล้ายๆเกมเถื่อนเกม fan-made มันจะเป็นไรเปล่าวะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil Code Veronica นะครับผม ฉบับรีเมคของที่เป็นเวอร์ชั่นของ fan-made นะฮะก็มันน่าจะมีเครดิตให้ดูนะเนี่ยผมอยากเปิดจัง เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะทิ้งพวกลิงก์ดาวน์โหลดหรือลิงก์เว็บของเอ่อผู้จัดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะคนทำโปรเจกต์นี้ไว้ในใต้ description แล้วกันฮะ โอเค ก็อย่างที่บอกเป็นของ fan-made นะ ก็ ดูไว้แบบเออถ้าเกิด Capcom Remake มามันก็คงจะประมาณนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้ฮะเอ่อ เรื่องกราฟิกเนี่ยผมปรับ low ไปเลยนะ เพราะว่า คิดว่ามันยังไงมันเป็นของ fan-made นะ อันนี้ตอนก่อนเข้าเกมมาผมเห็นมันขึ้นว่าเอ่อ made by Unity <laughs> Unity นะทำใช้ Unity ทำก็คือ ก็กลัวเขาคงจะ optimize มันไม่ดีแหละ เพราะฉะนั้นมันต้อง lag แน่ๆ ถ้าปรับสูงเกินอ่ะ ฉะนั้นไม่เป็นไรนะฮะ เราจะปรับลงให้ก่อน เอ่อ information นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้คือตัว demo นะครับผม โอเค มันจะมี cinematic ก็คือเอามาจากเอ่อต้นฉบับเลย โอเค ประมาณนี้ ไปมี game mode ด้วยเหรอ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้เป็นแบบ Fixed Camera Mode นะก็ Classic Mode อ่ามี Dark Side Chronicle ด้วย แล้วไงต่อ แล้วก็ Arcade Mode นะ อันนี้เขาใช้โมเดลของหน้าแคลร์ของเอ่อภาคสอง Remake เลยนะ โอเค เราจะเล่น story แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวนี่เขาทำโปรเจกต์ยาวเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปทุกคน Chapter หนึ่ง Chapter สอง Chapter สาม Chapter สี่ แล้วก็ Steve Campaign นะ มี Steve ด้วยเหรอ โอเค นี่เราเป็น Play Demo แล้วกันนะฮะ อ้าว ค้างอะไรเนี่ย ยังไม่ทันเล่นเลย ฮัลโหล เอามาแล้ว อุ้ยเขาทำดีอยู่นะ เขาทำทำดีอยู่เนี่ย ทุกคน เออทำไมเมาส์มันไวๆวะมันปรับได้ไหม โอเค ปรับไม่ได้นะ ช่างมัน เออ อุ้ย ใช้ได้เลย จะ นี่ไง <laughs> อันนี้คือ เออเขาเรียก cutscene แบบคลาสสิกเลย นี่โรดริโก้ เปิดคุกให้ ออกไปแล้ว ไป อะไรอ่ะ หนูไม่อยากไปอ่ะ ถือว่ามาเล่นเอ่อคั่นแล้วกันระหว่างที่ไม่มีเกมเนื้อเรื่องเล่นนะฮะ ก็ผมเพิ่งเล่นภาคสองรีเมคจบไปใช่ไหมเดี๋ยวมีภาคสามแน่นอน แต่ว่าหาเกมคั่นก่อน
Perfect.
เยี่ยมเลย ทำไมมืดๆวะ
Go on.
ไป ดิ
Get out of here.
กออกไป ซะ
This place is
ที่นี่มันจบแล้วเว้ย
finished. I don't know, it might have Been a special forces team.
ไม่รู้นะว่าจะมีหน่วย พิเศษมาช่วยไหม
But in any case, this prison's been taken over. Troops have been wiped out.
เออ
What are you saying?
นี่ พูดอะไรเนี่ย
You're free to leave the complex.
ออกไปเถอะนะนะ
But you may as well know you have no chance of getting off this island.
ถ้าไม่ออกไปตอนนี้ก็จะไม่มีโอกาสออกไปแล้ว นะ
And what about you?
แล้วแล้วนายอ่ะ
What are you going to do?
แล้วนายจะทำอะไรอ่ะ
Don't worry about me.
อย่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องฉันไปเลย นะ เอา อ๋อ เฮ้ยเพื่อนทำไมรอดริโก้หน้ามันเป็นอย่างนี้วะ <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะทุกคนแต่แบบ what <laughs> โอเคโอเคโอเคจากคนหล่อเท่กลายเป็นอะไรเราไม่รู้เนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะทุกคนเฮ้ยท่าวิ่งก็ เฮ้ยแต่แคลร์สวยมากอะผมบอกเลยโมเดลมันโมเดลมันสวยมากนะฮะเขาทำโมเดลดีมากเลยมันเก็บยังไงวะเนี่ย spacebar กด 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 กดมันไม่ <laughs> เอ่อทุกคนมันเอ่อ อืม เอ่อ กด E take โอเคเปิดช่องเก็บของแท็บแน่เลยใช่ไหมไม่ใช่ Q หนึ่ง สอง โอเคนี่มันกด I อ๋อกด I inventory อ๋อกด use ได้ขอบคุณครับ เฮ้ยมีดเหรอ ถ้ามันถ้าผมหันไวๆก็ขออภัยนะคือมันคุมยากมากเลยทุกคน <laughs> เอาจริงผมคุมยากมากอะ โอเค อ่านั่นน่ะนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคืออะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นกับอ่าโลกใบนี้วะเนี่ย อ่าเปิดยังไงฮะ ก็คือกด Y draw ยังไงนะ ก็ ฟันโอเคเปิดประตูเปิดประตูยังไงวะกด E ก็ไม่ใช่เอ้า กดอะไรออกอะกด F กด R กด Q กด <laughs> ทุกคนครับผมเปิดประตูไม่ออกครับผม ช่วยผมด้วย อ้าวกด E ถูกแล้วทำไมผมเมื่อกี้กดมันไม่ออกวะ ป้าบ เอาว่ะ เอาปกติตรงนี้มีกระสุนไหมอะผมจำได้ผมเคยเล่นช่วงแรกๆแต่ผมเล่นภาคนี้ไม่จบนะของไอเอ่อ original อ่ะเพราะว่าผมต้องบอกเลยว่าผมเล่นมุมกล้องแบบนี้กากมากนะไอมุมกล้อง fix camera เนี่ย ซึ่งภาคเก่ามันเป็น fix camera แล้วซึ่งผมโคตรกากเลย เอาเมื่อกี้ผมเก็บอะไรมาวะลืมอ่านกดรัวไปหน่อยเออเป็น cell key ประตูเออเขาเรียกว่ากุญแจห้องขัง อ่า พวกมันโจมตีโจมตีโจมตีพื้นที่มีแต่ monster เต็มไปหมดเลยคนของฉันน่ะตายหมดแล้ว มันยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมดข้างนอกนั่นน่ะ เอ่อไอ้วุนฉันบาดเจ็บแต่ว่าฉันก็หนีรอดออกมาได้ หาประตูฉันล็อกประตูห้องขังไว้แล้วเพราะฉะนั้นมันจะปลอดภัยแต่เดี๋ยวก่อน นั่นคนคุกเหรอเนี่ย เธอจะต้องหนีออกไปจากที่บ้าๆแห่งนี้นะ โอเค what have you done to my แกทำอะไรกับบ้านของฉันเนี่ยลอริโก้นะฮะอ๋อคนเมื่อกี้ไง โอเค ไม่เป็นไรนะเพื่อนมันตู้นี้เปิดได้ไหมเนี่ยไม่ได้แน่เลยผมกด E แล้วมันมันไม่ติดอะ โอเคไปดีกว่า Door lock นะฮะ เปิดกดใช้ปะ เอาว่า เฮ้ย ยังโหดอ่ะ โอเค ลองขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะฮะ โอ้ ทำดีเหมือนกันนะ สำหรับการเป็น fan-made นะฮะ อันนี้รถ ว้าว สวยสวยสวย เสียงอะไรวะ เสียงไม่ชอบมาพากลนี่หว่า โอ๊ย ตกใจ โอ้โห ไหลออกมาเหมือนกันได้มันเอามาจากเอ่อ original นะครับผม ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันเหมือนขนาดนี้ มันอาจจะมืดๆนะฮะ ผมไม่ได้ปรับ brightness คือผมไม่คิดว่ามันจะมืดขนาดนี้ แต่มันมืดเฉพาะ cutscene นะ ตอนเล่นก็ไม่ไม่มืดเท่าไหร่นะฮะ จะมีผุดออกมาจากดินใช่ไหมเนี่ย นี่ไง โอ้โห อย่ามายุ่ง ปล่อย ปล่อยหนู แคลร์ก็เคยเจอมาแล้วไม่ใช่เหรอลูกเมื่อประมาณสามเดือนก่อนนั่น Raccoon City ไง แคลร์ตกใจอะไรอ่ะ โอ้โห มาเป็นแบบโคตรแบบเขาเรียกว่าอะไรวะผีผีลืมหลุม <laughs> โคตรเก่าเลยผีลืมหลุม แม่งเงย โอ้โห How can I manage เอ่อ my เอา ทำไมมันมืดจังวะทุกคน มันมืด มันมืดเกินไปปะเนี่ย เอานี่ไงฉากนี้สว่าง ฉากเมื่อกี้มืด โอ้โห เยอะโคตร ผมจะหนียังไงเนี่ย โอ้ย จะมัน วิ่ง วิ่ง วิ่งครับผม วิ่งฮะ ถือมีดก่อนเลยอืม ทางไหนอะทางนี้อะ เปิดแล้วนะ เปิด เปิด เปิดเปิด เปิด เออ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 โอเค อ๋อ มันโหลด เหมือน มัน มันโหลดไม่ทัน <laughs> มันโหลดไม่ทันเข้ามาแล้วแหลกด้วย โอเค ไม่เป็นไรนะ อืม มีปืนไหมอ่ะ แต่
No!
โอ้โห เหมือนกันเดะ หยุดยิงนั่นละเว้ย เฮ้ย เก็บปืนมาเลยแคลร์ เออ เตรียมพร้อม โอ้โห ยิงเป็นร้อยไม่โดน ยิงอะไรเนี่ย นี่ไง ยิงไฟไปหนึ่งที สปอตไลท์แตก เว้ย
Wait, wait, don't shoot!
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง
Who are you?
แกเป็นใครฟะ
Huh?
ฮะ
You're not a zombie.
เอาไม่ใช่ซอมบี้เหรอ
Great. Wait right there.
เยี่ยมเลย รอนั่นนะ
I'm coming over.
เดี๋ยวฉันลงไปหา ไม่ต้องเลยโถมายิงกูเป็นร้อยนัด
Uh, sorry about that little misunderstanding, but I thought you were another one of those monsters.
โทษทีนะ พอดีเข้าใจ ผิดน่ะ
Shut up. Make one wrong move and I'll shoot.
หุบปาก เลย ถ้าขยับแล้วก็ฉันยิง
Relax, beautiful.
อ่าใจเย็นๆคนสวย
Sorry.
ฉันบอกขอโทษไงฉันชื่อสตีฟ
I was a prisoner on this island.
ฉันเป็นนักโทษอยู่บนเกาะเนี้ย
And I'm guessing
แล้วก็ขอเดานะ
either.
เธอคงไม่ใช่คนของพวกมันหรอก
Claire.
ไม่ฉันแคร์เรดฟิล
Claire.
แคลร์เหรอ
Hmm.
อืม
Nice.
เยี่ยมเลย
I'll remember that.
เดี๋ยวจะจำไว้แล้วกันนะ
Hey, I heard there's an airport around here.
เห็นไอ้เครื่องบินอยู่แถวนี้ไหม
From this crazy island.
จะได้ออกไปจากไอ้เกาะเนี่ย
Hey, wait.
จะได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องไปแล้วนะ รอก่อนดิ อะไรเนี่ย
I don't want you following me, lady.
ไม่ต้องตามมาหรอกคุณผู้หญิง
You'll only slow me down.
เดี๋ยวจะเป็นตัวถ่วงเปล่าๆ เอ้าไอ้นี่ เดี๋ยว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 ยิงเลยโถไม่ยิงก็บุญแล้วนาย แหม เราได้ปืนแล้วเหรอ ไหน เอ้ยนี่ไงปืนทุกคน เอาเว้ยปืนเอ่อบาเรต้านะครับผม เป็นปืนเบเรต้าเราเก็บมาเลย โอ้มุมกล้องไม่ <laughs> โคตรมึนหัวทุกคนตอนเนี้ย เอ่อเราได้ปืนมาแล้วระบบเล็งเป็นไงอะโอ้โหเป้าโคตร เป้าโคตร Counter Strike Global Offensive นี่ น่าจะเป็น Counter Strike หนึ่งจุดหก มากกว่าอันนี้ โอเค ไปนะ ฉากโหลดนี่แม่งโคตรแหลกเลยทุกคน โอเคเขาอาจจะ optimize ไม่ดีจริงๆแหละ ก็นะ มันเป็น fan-made นะ เขาทำด้วย Unity ขนาดนี้ก็ดีแล้วฮะ เอ่อ ประตูล็อก มันแหลกแหลกมากเลยเนี่ย เอาจริงอะ โอเค วิ่งไปก่อน มีแหลกบ้างนะ ไม่เป็นไร เอ่อ มันจะร้องอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน นี่เดินมาเก็บนี่ก่อนเลย ทำไมเก็บไม่ได้วะ โอเค มุมกล้องแม่ง คือเมาส์มันเร็วมากเว้ยผมหันนิดเดียวแม่งแบบร้อยแปดสิบองศาแล้วอะ โอเค เข้ามานะ เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าได้แหละ สมควรจะเข้าได้นะฮะ อันนี้ โอ้โห โหลดฉาก เดี๋ยวนะ ยิ่งโหลดมันยิ่งแหลกปะเนี่ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยเล็งโคตรยาก นี่แน่ โอ้โห เล็งยากโคตร ทุกคน เมาส์มันเร็วอะ นี่ เป็นไง เดินยิง เดินเล็งได้ด้วย เออ มันแหลกอะไรวะเนี่ย นี่แน่ นี่ นี่แน่ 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 เฮ้ย หัวระเบิดว่ะ โคตรเท่ เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน วิ่งหนีก่อนเลย วิ่งหนีก่อนเลย เกมโคตร เฮ้ยเขาทำดีนะ ผม ผมว่าผมชอบว่ะ ถ้าเขาทำแบบรีเมคออกมาจริงๆนี่แบบมันน่าเล่นเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เพื่อน เพื่อนซอมบี้ ซอมบี้เพื่อนเป็นไรอะ เออยิงนี่แน่ ผมเมาส์แม่งเร็วจัดผมหันแบบ หรือมันตายแล้วไอ้ตัวเนี้ย นี่แน่ นี่แน่ เออตัวกระเด้ง ตัวกระเด้งตัวกระเด้ง นี่ไงนี่ไง หัวระเบิดปะล่ะเพื่อน เก็บกระสุนโอ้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 โหเลือดบั๊กด้วยทุกคน สองสาม สี่ห้าเอาเว้ยเอาเว้ย เลือดแม่งเลือดแม่งกระจายอยู่ในอากาศ นี่แน่ นี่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  ไม่เป็นไรเลยเหรอโอ๊ย นี่ นี่ นี่แน่ ตายสวย เฮ้ย เวลากด R แล้วไม่มีกระสุนบอกมันไม่มีกระสุนแล้วมันอันนี้ด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดังแก๊ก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 อ่ะ กระสุนผมหมดแล้วเหรอวะโคตรกากเลย ทำไมมันใช้กระสุนเยอะจัง ในห้องน้ำนี่มีอะไรแหละ มีกระสุนไหมอ่ะ เธอ โอ้โหหน้าขาวโคตรแคลร์หน้าขาวขาว เปิดเข้าได้นอนแน่นอนห้องนอน ใช่ไหม ห้องนี่ไง มีเดดบ็อก เฮ้ยมันเป็นประโยชน์อ้าว หายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่แน่กระสุนหมดแล้วเพื่อน ยังเหลืออีกสี่นัดดีกว่าเดี๋ยวผมใช้มีดเดี๋ยว นี่เนี่ย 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 โอ้ย เจ็บนะเว้ย เจ็บนะ อุ้ยแต่ พวก texture ของซอมบี้เวลามันเจ็บมันโดนตีนี่มันที่ตัวมันก็ดีเหมือนกันอะ ผมจะดูเลือดตัวเองได้ยังไงวะ อ๋อข้างบน <laughs> เลือดเลือดเลือดมันมันเป็นเส้นเป็นเส้นเลย นี่เนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เน่ หมด อ่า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 แค่แค่ แค่คือ อันนี้คือเจ็บเหรอ อ๋อนี่คือเจ็บนะเราลองคอม เอ่อกิน use อ๋อ ขอบคุณครับ ให้มันโดนซอมบี้ตบเล่นๆนี่ตบคืนด้วยกูกูกูโหดมากใช้มีด <laughs> อันนี้คือท่าเจ็บอย่างนั้นแหละ นี่คือบาดเจ็บนะเหมือนเจ็บขาซะมากกว่านะ โอเคพอหอมปากหอมคอนะน่าจะประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมว่ามันก็ยังเป็นเกม ที่ไม่สมบูรณ์ตัว demo ขาแบบกระเพก <laughs> โอเคเราลองออกไปหน้าเมนูยังไงวะเนี่ย ดิซาร์ โอเคสำหรับวันนี้นะก็คงจบเพียงแค่นี้แหละฮะไม่มีอะไรละก็มาลองเล่นเฉยๆนะก็ถือว่าดูๆกันไว้แล้วกันนะครับว่าเนี่ยนี่คือ Code Veronica Remake นะถึงแม้จะเป็น fan-made แต่ก็ Capcom เขาทำจริงก็อาจจะประมาณนี้มั้งไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะหรือเอาเราอาจจะได้เห็นภาคสี่ Remake กันก่อนหรือยังไงนะฮะส่วนใครที่ติดตามผมอยู่รอดูเกมต่อไปนะก็อีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมก็ลงแล้วล่ะก็ตอนนี้ยังหาเกมเล่นอยู่แต่ว่าเล็งๆไว้ละแต่ว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนี่หมายถึงอะไรฮะ Steam Sale ครับผม <laughs> เดี๋ยวจะซื้อมาเล่นแล้วฮะอดใจรอกันอีกนิดนึงนะเดี๋ยวมีคลิปลงให้ดูกันสนุกสนานอย่างแน่นอนโอเคสำหรับวันนี้เอ่อขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม